นับได้ว่าเป็นคดีมหากาพย์ที่ใช้เวลาสืบสวนสอบสวนยาวนานมากที่สุด นับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม พบศพน้องชมพู่บริเวณเขาภูเหล็กไฟบ้านกกอกตำบลกกตูม เด็กน้อยวัยสามขวบหายไปจากบ้านพักขณะนั่งเล่นกับพี่สาว ทำให้พ่อและแม่รวมถึงญาติพี่น้องตำรวจและกรมปกครองได้ออกตามหา จนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม พบศพน้องชมพู่บริเวณเขาภูเหล็กไฟ บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร และได้นำศพน้องชมพู่ไปชันสูตรครั้งแรก ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย ไม่พบร่องรอยการถูกข่มขืน แต่ไม่สามารถระบุสาเหตุการตายได้ เนื่องจากสภาพศพเริ่มเน่า สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม ชันสูตรครั้งที่สอง พบร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกาย อวัยวะเพศมีบาดแผลฉีกขาด อย่างไรก็ตามคณะพนักงานสืบสวนสอบสวน ยังไม่ตัดผู้ต้องสงสัยทิ้ง ทั้งนายพรานและคนในครอบครัว ขณะที่โลกออนไลน์หรือชาวเน็ตพุ่งเป้าไปที่ลุงพล ในขณะที่ตำรวจกำลังสืบสวนสอบสวนนั้นยังมีอีกด้านหนึ่งที่มีความสงสารลุงพลทำให้มีนักข่าวมาทำข่าวเกาะติดลุงพลทำให้ลุงพลมีชื่อเสียงโด่งดังแค่คลิปลุงพลกินข้าวยังมีคนดูนับล้านวิวลุงพลดังขึ้นเรื่อยๆจนทำให้ลุงพลออก เอ็ม วี เต่างอยร่วมกับจินตลาภูลาภแต่แล้วไม่นานลุงพลก็ถูกกระแสสังคมตีกลับทั้งเรื่องแย่งไมค์นักข่าวทำตัวดังเกินเหตุและเรื่องครอบครองไมค์มาฆ่าแต้ และล่าสุดเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ศาลจังหวัดมุกดาหารออกหมายจับลุงพลในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ในสามข้อหาหนัก หนึ่ง พรากเด็กอายุ สิบห้า ปีไปจากบิดามารดา สอง ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน เก้า ปี และ สาม กระทำการใดๆแก่ศพ หรือในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นแต่ประการที่น่าจะทำให้ชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงซึ่งมีโทษหนักสูงสุดทางจำคุก สามถึงสิบห้า ปี โทษปรับ หกหมื่น บาทถึง สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และในวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นัดสืบพยานสี่ปากสุดท้ายก่อนฟังคำพิพากษาคดีน้องชมพู่บทสรุปของคดีจะเป็นอย่างไร สามสิบเอ็ด ตุลานี้เราจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกที